หยุดแคร์สิ่งเหล่านี้ชีวิตคุณจะมีความสุขมากขึ้น หนึ่ง. เลิกแคร์คำพูดของคนอื่นที่ไม่ให้คุณค่ากับคุณค่ะ ไม่ว่าเขาจะพูดถึงคุณไม่ดี นินทาคุณใส่ร้ายป้ายสีคุณ ขอให้คุณรู้ไว้ว่าคนแบบนั้นเขาไม่ใช่คนของคุณค่ะ ขอบคุณเขาซะอีกค่ะ ที่ทำให้รู้ว่าไม่ต้องเสียเวลาคบ ไม่ต้องเสียเวลาแคร์คำพูดน้ำลายราคาถูกค่ะ สอง เพื่อนที่ไม่จริงใจ เพื่อนที่หักหลัง เพื่อนที่เห็นแก่ตัว ถ้าคุณสามารถหยุดสนใจเพื่อนที่ไม่ work ในชีวิตคุณได้ ชีวิตคุณจะมีพลังบวกมากขึ้น ข้อที่สามค่ะ หยุดสนใจอดีตของคุณค่ะ อดีตไม่เท่ากับอนาคต อดีตของเราทำให้เราค่ะ ได้เรียนรู้ ได้มีประสบการณ์ ได้เติบโต อย่ากลัวอดีต อย่าโทษอดีต เราเปลี่ยนแปลงอดีตไม่ได้ แต่เราเปลี่ยนแปลงความรู้สึกที่มีให้กับอดีตได้ และเราสังเกตไหมคะว่าเราทุกคนเติบโตมาถึงวันนี้ เพราะอดีตทำให้เราแข็งแกร่ง ใครปล่อยวางอดีตได้มากกว่ากัน คนนั้นก็ให้อิสระตัวเองได้เร็วมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นชีวิตคุณจะมีความสุขมากขึ้น ถ้าคุณรู้ว่าคุณควรสนใจอะไรที่สร้างอนาคตให้กับคุณ และคุณหยุดสนใจอะไรที่มันสร้างความเจ็บปวดให้กับคุณ แค่นี้ชีวิตคุณก็จะมีพื้นที่ว่างมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น มีพลังมากขึ้น ครูซ่าขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่เริ่มสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์สำเร็จไปด้วยกันค่ะ